อ้าวหยุดเล่นเกมผีบ้านะครับนะ ให้ดูที่ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ดูชีตนะครับนะปริ้นครูปริ้นสีให้สวยงาม ตัวอักษรชัดเจนนะครับนะ ครูปริ้นสีให้สวยงาม ตัวอักษรชัดเจน เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนนะครับนะตั้งใจเรียนนะพยายามดูภาษาอังกฤษเป็นหลัก อย่าสมาธิสั้นอย่าเมออย่าสมาธิสั้นอย่าเมออย่าสมาธิสั้นอย่าเมอถ้าเมอบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นโง่ไปเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่คำแรก B L
B L
ออกดังดัง B L
B L
O N D
O N D
Blonde
Blonde.
สีบอล
สีบอล
B L
B L
O N D
O N D
Blonde
Blonde.
สีบอล
สีบอล
B L
B L
O N D
O N D
Blonde
Blonde.
สีบอล
สีบอล
ต่อไป B O A T
B O A T
Boat
Boat
เรือ
เรือ
B O A T
B O A T
Boat
Boat
เรือ
เรือ
B O A T
B O A T
Boat
Boat
เรือ
เรือ
ต่อไป B O D Y
B O D Y
Body
Body
ร่างกาย
ร่างกาย
B O D Y
B O D Y
Body
Body
ร่างกาย
ร่างกาย
B O D Y
B O D Y
Body
Body
ร่างกาย
ร่างกาย
ต่อไป B O I L
B O I L
Boil
Boil
เดือด
เดือด
B O I L
B O I L
Boil
Boil
เดือด
เดือด
B O I L
B O I L
Boil
Boil
เดือด
เดือด
ตั้งใจอ่านอย่าเมอเซ่เชเร็ว
เขียว
อย่าเมอนะประเดี๋ยวคุณครูปรอจะหรืออาจารย์หม่อมจะเรียกให้อ่านทีละคน แล้วถ้าเกิดอ่านไม่ได้เนี่ยมงกุฎจะเป็นของเธอ
ข้อ 1กับข้อ 5มันซ้ำกัน
จุ๋มจุ๋มเจ๋มเจ๋มเล็กเล็กน้อยน้อย
โอเค
เนอะ เอาใหม่อย่าเมอเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวอ่านไม่ได้ครูสวมมงกุฎทันที ใครตัวสูงสูงหยิบมงกุฎให้ครูสิ คาถาด้วย มงกุฎสวมหัวคาถาปักตรงหน้าอก แล้วก็ถ่ายรูปลงเพจ นี่อย่ามาหาว่าอาจารย์หม่อมใจร้ายนะ อาจารย์หม่อมเป็นคนดี ใครก็ได้ช่วยหยิบอันนี้ให้ครูหน่อย
เออครูผมไปกันแล้ว
เอาขวดเก่าไปเก็บได้จ้า
เราปิด
เต็มเต็มขวดเต็มเต็มนะลูก
เกิดอะไรขึ้น
ถึงคำไหนแล้วจ๊ะบรอนซ้ำใช่ไหม B L
B L
O N D
O N D
blonde
Blonde.
สีบอล
สีบรอน
B L
B L
O N D
O N D
blonde
Blonde.
สีบอล
Blonde.
B L
B L
O N D
O N D
blonde
Blonde.
สีบอล
สีบรอน
B O A T
B O A T
boat
Boat.
เรือ
เรือ
B O A T
B O A T
boat
Boat.
เรือ
เรือ
B O A T
B O A T
boat
Boat.
เรือ
เรือ
B O
B O
R R
R R
O W
O W
borrow
Borrow.
ขอยืม
ขอยืม
B O
B O
R R
R R
O W
O W
borrow
Borrow.
ขอยืม
ขอยืม
B O
B O
R R
R
O W
O W
borrow
Borrow.
ขอยืม
ขอยืม
ต่อไป B R E A D
B R E A D
bread
Bread.
ขนมปัง
ขนมปัง
B R E A D
B R E A D
bread
Bread.
ขนมปัง
ขนมปัง
B R E A D
B R E A D
bread
Bread.
ขนมปัง
ขนมปัง
โอเค ต่อไป B R I D G E
B R I D G E
ดูตามนะ bridge
Bridge.
สะพาน
สะพาน
B R I D G E
B R I D G E
bridge
Bridge.
สะพาน
สะพาน
B R I D G E
B R I D G E
bridge
Bridge.
สะพาน
สะพาน
ต่อไป B R I N G
B R I N G
bring
Bring. เอาให้
เอามาให้
เอามาให้ครูนำอ่านภาษาอังกฤษพวกคุณพูดภาษาไทย B R I N G bring อ้าวพูดตามสิ B R I N G bring
B R I N G bring.
แปล
เอามาให้
B R I N G bring
B R I N G bring.
แปล
เอามาให้
เอก
B R I N G bring เอามาให้
แปล ต่อไป
B U S bus รถโดยสารประจำทาง
เอก
B U S bus รถโดยสารประจำทาง
เอก
B U S bus รถโดยสารประจำทาง
โอเค
B U S
ต่อไป
B U S D R I V E R
Bus driver
คนขับรถ
เอก
B U S D R I V E R bus driver คนขับรถ
เอก
B U S D R I V E R bus driver คนขับรถ
ต่อไป
B U S Y
Busy.
Busy
Busy ยุ่ง
เอก
B U S Y what busy ยุ่ง B U S Y busy ยุ่ง
ต่อไป
B U T C H E R butcher คนขายเนื้อสัตว์
เอก
B U T C H E R butcher คนขายเนื้อสัตว์
เอก
B U T C H E R butcher คนขายเนื้อสัตว์
ต่อไป
C A N D Y
C A N D Y
Candy
Candy ลูกกวาด
ลูกกวาด
เอก
C A N D Y
C A N D Y
N D ลูกกวาด
ลูกกวาด
เอก
C
C A
A N
N D Y Candy ลูกกวาด
D Y Candy ลูกกวาด
ครูครับมันเป็นว่าลูกอมหรือลูกกวาดก็ได้ครับ
อ่าฮะถูกต้อง
เออ ไม่ต้องสงสัยหรอก
ต่อไป
C A double R O T
ดั งๆครูชอบเสียง นักเรียน อยากประสบความสำเร็จไหมครูปอบอกเลยว่าลูกศิษย์ครูปอนะครับนะที่ลง YouTube และประสบความสำเร็จ มีไม่กี่คน เดี๋ยวครูปอจะให้ดูว่าใครที่ประสบความสำเร็จบ้าง นะแป๊บหนึ่งจะได้เห็นของจริง ถามว่าทำไมยูโรถึงประสบความสำเร็จ นักเรียนดูยูโรอ่านสิ เสียงเขาเป็นยังไงค่อยไหม
ไม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันจะมีจะได้เห็นของจริงไปเลย แล้วจะได้ อะไรเนี่ยมาตุ๊ดตุ่มตุ๊ดตู
อะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เออ
เดี๋ยวดูจากตรงนี้ดีกว่า มันจะเห็นภาพ
เออ หยิบไม่ได้
โอเค
อะไร
อย่างยูโรเขาอ่านเสียงฟังชัดนักเรียนดู ยูโรคนเข้ามาดูถึง344วิวคนกดถูกใจ3ไลค์
แต่ก็เยอะนะ
ก็เยอะนะ นักอ่านรู้จักนรันหรือเปล่าไม่รู้
รู้จัก
ส่วนแล้วก็ณนนท์คนดูน้อยกว่ายูโร238คนกดถูกใจ1ไลค์ ของยูโร344นี่เยอะนะ เยอะนะ อันนี้ในยูโรอ่านภาษาอังกฤษแล้วครูปอถามสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ344วิว
ไม่
ถูกใจ3ไลค์เยอะนะ
ทีแรกนึกว่าจะถูกใจสาว
คนเกาหลีต้งเกาหลีใต้เข้ามาดู
โอ้
แล้วนักเรียนฟัง เดี๋ยวครูปอจะเปิด
เปิดให้ฟังเหรอ
เปิดอะไรเหรอ
บนทีวีอ่ะใช่ปะ
วาดอะไรวะ
น่าจะมอดมั้ง เอ๊ะ
นักเรียนจะได้แบบว่าเลิก
รู้จักโดราเอมอนปะ
ตุ๊ดจิกกระเดยสักที อ่านแบบนี้มันใครจะไปฟังรู้เรื่อง ทำทำไมล่ะลูก เดี๋ยวลองไปดูไอ้เจ้ายูโรกัน เนอะ
ชื่อต่อวิฟิแล้ว
วันนี้ยูโรจะเป็นนางเอก เอ้ยไม่ใช่พระเอก พูดผิด
นางเอกในภาษาไทยเป็นคุณหรอ
นางเอก
ถูกต้อง เอ๊ะไม่แน่ใจว่ามันจะดูได้เปล่า เพราะว่ามันเป็น short clip short clip มันไม่น่าจะฉายได้นะ
Short clip short clip ดูดิ
อ๋อ short clip มันฉายไม่ได้ Short clip มัน cast ไม่ได้อ๋อลืมไปครูลืมไป short clip cast ไม่ได้
โอ้เหรอเหรอเหรอ
แต่ดูอย่างนี้ก็ได้ โอเค แต่ว่ายูโรเสียงต้องดังกว่านี้ ยูโรเนี่ยสำเนียงภาษาอังกฤษดี เข้าใจหรือเปล่าคนเลยชอบ
อ๋อจริงเหรอ
แต่เสียงต้องดังกว่านี้ นี่ขนาดเสียงไม่ดังนะ Who received a package? Who sent him the package? What was in the package?
A pet, a color pencil, pad paper, a purse, a pillow, a piggy bank, and a picture.
Very good. แค่เนี้ย ตุ๊ดจิกกระเดยแค่เนี้ย
อีกแล้ว
ไม่ธรรมดาครับ 300 กว่าวิว คิดดู แต่มันแสดงว่าแล้วถ้าเกิดเป็นคลิปผู้ใหญ่ลงอ่ะ ใครรู้จักพี่ยี่หุ่นบ้าง พี่ยี่หุ่นอ่ะ ผู้ใหญ่อายุ 30 กว่านะไลฟ์ TikTok นะยอดวิวกระจุย ยิ่งผู้ใหญ่เรียนคนยิ่งชอบใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะให้พวกคุณเนี่ยมีศักยภาพกว่านี้ เวลาอ่านนะอย่าอ่านแบบเสียงตุ๊ดจิกกระเดยมันฟังไม่รู้เรื่อง ข้อไหนแล้ว ข้อไหนแล้วจ๊ะ
ก็ แครอท
แครอท
CARROT carrot หัว
A carrot.
CARROT carrot.
A carrot.
CARROT carrot.
แค
ต่อไป
C A R T O O N cartoon การ์ตูน
เอก
C A R T O O N cartoon การ์ตูน
เอก
C A R T O O N cartoon การ์ตูน
ต่อไป
C A T C H catch จับ C A T C H catch จับ C A T C H catch จับ
C A T C H
เดี๋ยว
จับ
อืม
ครับ
อ่า
ผมถามคุณหน่อย
ถาม
ประเทศจีนผมเคยเห็นในการ์ตูน
มันผิด
มันมี
ข้ามไปเขาสะกดผิด ต่อไป chest อก
C H E S T chest หน้าอก
เอก
C H E S T chest อก
หน้าอก
เอก
C H E S T chest อก
เอก
C H E S T chest อก
เอก
C H E S T
chest เอาใหม่
C H E S T chest อก
เอก
C H E S T chest อก
เอก
C H E S T chest อก
อก
ต่อไป
C H I C
H I C K E N
chicken ลูกไก่
ไข่
เอก
C H I C K E N chicken ลูกไก่
เอก
C H I C K E N chicken ลูกไก่
ไก่
ต่อไป
C H O C O L A T E
ช็อกโกแลต
chocolate
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เอก
C H O C O L A T E chocolate chocolate
เอก
C H O C O L A T E chocolate chocolate
ต่อไป
C L O U D Y cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆ
เอก
C L O U D Y cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆ
C L O U D Y cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆ
C L O U D Y cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆ
เอก
C L O U D Y cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆ
เอก
C L O U D Y cloudy เต็มไปด้วยก้อนเ
ต่อไป
C O C K cock ไก่ตัวผู้
เอก
C O C K cock ไก่ตัวผู้
เอก
C O C K
cock
ไก่ตัวผู้
ต่อไป
ต่อไป
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไล่อ่านมาถ้าเกิดใครอ่านไม่ถูกหรือใครอ่านไม่ได้แสดงว่าไม่ตั้งใจฟังเริ่มจากยองฮาคำแรก
B L O N D blonde สีบลอนด์
ดังๆคนต่อไป
B O A T boat เรือ
ต่อไป
B O D Y body ร่างกาย
ต่อไป
B O I L boil เดือด
อะไรนะ ดังๆสิลูก
B O I L boil เดือด B L O N D บอลสีบอล
เนี่ยเสียงเบาๆต่อไป
B O A T boat เรือ
ต่อไป
โบแล้ว
ฮะ
เฮ้ยพอดไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็อ่านซ้ำสิ เออ ต่อไป
เออ อะไรนะ มันมีคำว่า boat กับบอลซ้ำกันสองคำ
ก็ซ้ำก็ซ้ำไม่เป็นไรก็ครูบอกจุ่มจุ่มจิมจิมเอาแล้ว
เล็กๆน้อย
เออ ต่อไป
เขาบอกว่าถึงคำไหนแล้วนะ
น่าเห็นไหมแสดงว่าไม่ฟังเลย
ๆเอ็งอ่านคำไหนอ่านคำไหน
บางใครรู้บอกเพื่อนหน่อยซิแสดงว่าไม่ฟังเพื่อนอ่านเลย
อ่านโบโลคำเนี้ยเนี่ย
O เอ้ย B O
B O R W O
R O W borrow ขอยืม B R E A D bread ขนมปัง
Bread
Bread ขนมปัง
ต่อไป
B R I D G E bridge สะพาน
ต่อไป
B R I N G bring เอามาให้ B U S bus รถประจำทาง
B U S D R I V E R bus driver คนขับรถ B U S Y busy ยุ่ง B U T C H E R butcher อะไรอ่ะ คนขายเนื้อสัตว์
C A N D Y candy ลูกกวาด
C A R R O T carrot หัวแครอท C A R T O O N cartoon การ์ตูน
ดังๆหน่อยฟังแทบไม่รู้เรื่องเลยต่อไป
A T C H catch จับ
ต่อไป
ครูคำว่า China ไม่ต้องอ่านใช่ไหม
ไม่ต้อง
มึงอ่านเช็ดเลย
ใช่
เลยอ่าน chest
CHEST chest อก
ต่อไป
CHICKEN chicken ลูกไก่
CHOCOLATE chocolate ช็อกโกแลต
ต่อไป
CLOUDY cloudy เต็มไปด้วยก้อนเมฆ
ต่อไป
COCK cock ไก่ตัวผู้
ต่อไป
จบ
B
ไม่มี
อ้าวไม่มี
โอเค Now take a rest break กดวิดีโอให้อาจารย์หม่อมหน่อย